ก็สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอีสานออกทงลงมาแต่เช้าเลยเด้อค่ะหกโมงน้องวารินเพิ่นมายกสะดุ้งตั้งแต่ตีห้าสะดุ้งปลาสลิดแล้วค่ะ ที่ว่าถูกเมื่อวานนี้ก็เลยมาแต่เช้า ว่าเฮามาแต่เช้าจั่งซี้มันสิถูกบ่บรรยากาศตอนเช้าเนาะค่ะเนาะหมอกก็เริ่มลง ก็เหมือนกับจะเป็นว่าปลายฝนต้นหนาวเนาะค่ะ เดือนตุลาพฤศจิกาสิเข้าแล้วค่ะ บรรยากาศตอนเช้าแต่เช้า เห็นรถซาเล้งน้องวารินแล้วค่ะ แต่เช้าแม่นว่า เป็นวิถีชีวิตค่ะ ที่จะตั้งแต่เช้าเพิ่นมายามด่างยกสะดุ้งแต่เช้าเพิ่นก็ยามด่างอ๋ออันนี้ปลาซิวปลาซิวเนาะบ่ปลาขาวเนาะเนี่ยแต่เช้าโอ้ไอ้จ้อยยามด่างก็ได้อยู่
จะเข้าสักเลย
<laughs> อะค่ะเพิ่นยามด่างแต่เช้า
เอาถงให้เนี่ย
แต่หกโมงเช้า
ถงฝาก็ตายหมดแล้ว
โอ้ อันนี้ยายก็ยกปลาซิวได้ปลาสุดทง
ผมก็ใช้เอารถ
ปลาสุดทง
จอมันยาวขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งแบบ
คือโอ้ปลาปลาหยังตัวใหญ่น่ะปลาสูตรใหญ่
สูตร อืม
โอ้โหป๊า
นั่นน่ะ อืม
ดได้บาทละแม่นบ่บาทละสี่ละห้า
บาทได้
เป็นหมู่ก็ได้เด้อเราอะ
อืมมันลงแสดงว่าน้ำลดลงแม่นบ่ลิ้นเนี่ย
หยับมัน
น้ำลดไหลเติบตัวไหนเอ้ย
เออน้ำลงหลายเติบ
อ่าคนก็กัน
มาแต่เช้าอะติ
กันก็บ่มี
อืมเดี๋ยวไปเบิ่งวารินเออแต่เช้าแต่เช้า
เอามาเก็บอย่างนี้ล่ะพี่
ไปเบิ่งของวารินน่ะ
นะได้ไหมได้ปะ
คุยกับยายของ
ได้เอ้ยลืมล่ม
ลื่นเด้อ
ได้คือกันนะ
โอ้ก็ได้คือกันอยู่แต่เช้าเป็นส่วนมากสิเป็นปลาขาวเนาะแต่เช้าเนาะเช้านี่อะ
บ่เท่าใด มันนี่เป็นปลาขาวบ่เห็นปลาสลิดปะ
เออเช้านี่ปลาขาวแสดงว่าปลาสลิดต้องสายๆ
ยังวะ
<laughs>
ไปมื้อนี้เอ้ยไปเก็บบักบวบให้นี่เด้อ
แม่น จ้ะ <laughs>
มันเลยทอแขนหรือ
แม่นดี
สามสี่มื้อแล้ว
บ่มีเวลาไปเก็บมายกแต่สะดุ้งบ่มีเวลาไปเก็บผัก
เนียน เนียน
เก็บผักผักบวบอันนั้นเรากู้ด่างแม่นบ่น่ะ
จ้ากูดัง
อืมได้บ่บ่เนาะเราน่ะ
อุ้ยเขาแล้วเยอะยังบ่ แหมมาไว้แท้เป็นยุคข่าวพี่ทันที่รีบไปพุ่น
ได้ปลาขาว อืม โน่นนั่นถ้านั่นปลาสูตรเออช่วงเช้าสิเป็นปลาขาวเนาะเช้าเนี่ย
จ้า
ปลาสูตรบ่
เป็นเป็นปลาสูตรปลาขาวสูตรโอ้อาบางมาแต่ตีห้าน้องวลินมาซ่าจักหน่อย
เห็นเอาเห็นก็มาโทรมาก็ว่าจะโทรหา
หาเบอร์บ่เห็นซั่น
อื
หาเบอร์ไม่เห็น
ม
เบอร์บอกว่าสองแปดห้าไปจากสองแปดหนึ่งโอ้สองห้า
บอกว่าเขียนตัวนี้
ตัวใหญ่บ่ละใหญ่
แม่นอยู่ช่วงเช้านี่เมื่อวานก็สิเป็นปลาขาวเนาะ
จ้า
แม่นช่วงสายๆมาสิเป็นปลาสลิดเช้านี่แต่เช้าแต่หกโมงก็สิเป็นปลาขาวตีห้าเลยค่ะอาบางกับน้องวลินมาแต่ตีห้าอากาศหมอกเด้อนี่มันสิเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะว่าเธอว่าบ่
จ้ะแต่ว่าแมงกะโซ่ยังบ่หนีอาจจะมีฝนอีกเยอะ
แม่นบ่
แม่นมื้อเช้าแมงกะโซ่หลายหลาย
หมอก หมอกลงเต็มเลย
บัดนี้คันนั้นนั่นคัน
เพิ่นกู้ด่างแล้วบ่
ยกเด้อบัดนี้คันมันน้ำลั่นแน่เฮาลงไปเบิ่งให้ทันเนาะเป็นตายกก็ยกบ่เป็นตายกก็คืนเนาะ
ต้องเบิ่งป่ะ
ไหนสั้นนะเต้
อันท่าป่าน้ำก่อน
เป็นจังว่า
เราต้องบ่ได้ไปไกล
ปลาน้ำมีคนมาบ่บุนะ
อืม เห็นคนหนึ่งอยู่แต่ว่าเมื่อวานนี่คนหลายอยู่เด้อาตอนกลับบ้านนะโอ้
โอ้
โอ้ปลาปลาโอ้น้องวลินเห็นปลาล็อกโอ้ยเป็นปลาขาว
เรียนกินเลยเว้ย
โอ้ตาดีเว้ยเห็นปลาลอยอยู่ในน้ำตาดี
เรียนกินเลยป่าเอา
เออ
บัดป่าอยู่ในน้ำจะเห็นตัวหนังสือแล้วอันก็บ่ออก
ปลาอยู่ในน้ำเห็นแต่ว่าตัวหนังสือสายตาบ่ดี
ปึก หนูปึกนะ
เออ
โอ๊ย
โอ้อยู่บนสูงโอ้
อืม
เห็นป่ะ
โหยอืมโอ้โหย
ถึกเบิดมือกินข้าวแล้ว
โอ้โอ้เต้นอยู่วาลินก็ได้อยู่ได้พุละโตปลาขาวได้นี่
อืม ปลาขาวนี่เต้นดี
ตัวนึงอยู่หัวโตโอหัวขาวดังออก
อืม อืม
โอ้คือสิหิวหนักแท้เนาะพี่ขวัญ
แต่ห้องแต่ให้เริ่มหิวน้ำแล้ว
หิวหิวดังเลยหิวปลา
ด่าง
<laughs> หิวดังเลยหิวปลาเมื่อวานนี่ยามของเรามื้อนี้บ่ได้ยามแล้ว
ได้ปะ
อันนี้
ทันบ่
ทันบ่ทันตัวหนึ่ง
เอาคือมาสองตัวก็ได้ตัวเดียว
ปลา
ท่านั้นปลากาท่านี้ปลาขาว
ปลา
ไปไว้คนโซ่มาแล้ว
<laughs> มาแล้วผู้ยามดัง
แล้วแต่อ้ายอยากเรียนซื้อดอก
นี่น่ะถือว่า
ถึก
ถือไหมเอาตรงๆอ่ะ
อืมเข้าเอาบางเข้าปลากระเดิดเข้ามา
เลี้ยวบ่
บ่เบิดเลยนะ
หัวมุมวายอีกตัวนึงอ่ะ
เป็นไรนะแม่ลำดอนไปนะ
อืม
เอาบ่เบิดนี่เนาะอ่อนเนาะ
ของอาบางแมนยายลันดอนยกมาซิว
นั่นเข้าแล้วนะแคบนะนี่
โอ้ยโดดออก โอ้
มาเอ้
ย
ย
ปลาโดดออก
สิงตัวหน่อย
เนอะ
เราเห็นแพทย์เด้อ
แม่นวะไหน
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
แบบไหมยังบ่
ยังบ่ ยังบ่ยัง
บ่ยัง
เออ
เรียนเร็วเด้ออุ้ยเข่าแล้วอีนึง
ไปไปบ่ทันบ่ทันค่ะบ่ทันบ่ทัน
โอ้บ่ทันเด้อ
บ่ทันค่ะบ่ทันโอ้ยเร็ว
โอ้เร็วอ่ะ
บ่ทันบ่ทันนั่นโอ้บ่ทันค่ะบ่ทัน
เอาไหม บ่ทันเตี่ย ออกข้างใน
บ่ทัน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 
อืม
เอาเข้ามาลึกๆเนี่ยเออ
ทันบ่พวกผู้ทันนะ
โน้
เห็นน้ำห้องบ่ฮะ
เดี๋ยวจอบ
ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นน้ำห้องบ่
เห็น
เป็นฝูงบ่ทันจักเที่ยว
เออนั่นปลามันแล่นอยู่ เดี๋ยวไฟฟ้าเดี๋ยว
ถ้ามันเข้าบอกเด้อขอสิงัดเต็มที่
เดี๋ยว เออ <laughs> ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันกับน้องวารินค่ะ
พูดนะคะนั่นกับมา
แม่นบ่ท่านได้เห็นได้ค่ะนั่น
เปิดมาเออ
อืมปลาลอดใต้สะดุ้งบ่ได้หนูบ่ได้มันมันลอดใต้สะดุ้ง
เออโอ้ยออกไปแล้วเอาไหมเอาไหม
มันลอดใต้สะดุ้งมันลอดใต้สะดุ้ง
เอาไหมเอาไหมต้องงับพี่
เออมันลอดใต้สะดุ้ง เออมันลอดใต้สะดุ้ง
ฮะ ก่อนนะลองมึงหมันนี่โอ๊ยตาย
อยู่ทางใต้ติดติดทางใต้ตัวอ๋อหลุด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 
โอ้ยหลุด สะดุ้งคันยาว
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาไหมเอาไหมเอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้โอ้ของกัน
ตั้งเลยตั้งเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ็ดไปโลด เอา เอาเดี๋ยวฉันออกมาห่างๆก็ได้
โอ้ยกระดุมสิรอดอีก
ปลาเขาต้องยกขึ้นพี่
เอาตังออกข้างๆหรือระยัง
นั่นนั่นเขาละ
นั่น พอแล้ว
ปลาซอปลากำลังไหลแต่มันเป็นต้นว่าเป็นลอดลอดสะดุ้งในลิ้นนั่น ยัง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 
มาบ่เขาบ่วะนะ
หนึ่งสองสาม
หายบ่ได้มันบ่เข้าไหมหนู
ว่าทั้งเข่าอย่าบางอย่ามา
มันบ่เข้าเด้
ว่าอย่าบาง
โอ้แต่หอโอ
อันเขาบ่ยกพร้อมกันมันก็บ่ได้
้ อืมอาจสิเป็นปลาขาวแม่นบ่
ปลาขาวปลาสลิด
อืม
สูงนึงเลย
อืมปลาสูตรเด้อค่ะ
สูตร
โอ้โห ติดอยู่นำมุมว่ะ เดี๋ยวมาไกลๆน้องวารินก่อน <laughs> ให้น้องวารินถือปลาก่อน <laughs>
นั่น
อะไร ขี้กัน
บ่ ป่าตื่นบ่ที่
ขี้กัน
อืม
ไม่จอดไว้ทั้งหมด
ต้องเก็บทีละตัว
เพื่อความปลอดภัย
อืมปลอดภัย
แม่แม่อด
บ่
อะไรได้ไงจะได้กินก้อนมาเตี๋ย
สะออนแท้น้อ สะออนแท้น้อติ
โอ้ยออกแล้วลิ้น
ออกแล้วเตี่ย
ออกติอะ
มันต้องมาเข้าของลา
ยัน
อืม
ยันออกไปแล้วเว้ย
นั่นผมเจาะอีใส่
ทันบอก
อืมครับของ
บ่ทัน บรรยากาศตอนเช้าเด้อค่ะ หนึ่งโมงกว่าๆแล้ว <laughs>
โอ้ยขาดี
ไปอันยามมื้อเช้าตีห้ากว่าๆไปยืนอยู่บางนาตุล้วนเดี๋ยวไปทางนั้นเลยบ่มีต้นไม้ทางกลางเนาะ
บรรยากาศ เออเอองาม
แม่น เดี๋ยวอีสานบ้านเรานี้ มีของดีตั้งมากมาย ปูปลาและหน่อไม้ พอหาได้แบ่งกินกัน อีสานถิ่นอุดมเชิญเที่ยวชมถิ่นบ้านไกล ท่านมาแวะกระไดจะแกงหน่อไม้ให้ท่านกิน อีสานน้อสะอ่อนแท้นอสวรรค์บนดิน
อืม
ม่วนบ่
ม่วนตั่วเนาะเอ้ย
ม่วนดู
ม่วนหลายน้องวาริน ออนซอนน้องวารินหลาย
เอาชิวๆเสียงดังบ่ได้ปลาสิบ่มา
<laughs>
ก็เป็นยากระใส
เสียงดังบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวปลาบ่เข้า มันสิบ่ได้ปลา เงียบเงียบ <laughs> ได้ตั่ว วารินน่ะ เป็นปลาขาวสูตร สาวอีสานไปยืนข้างข้างนำบ่ได้ดอกไปติ๋งน้ำเพิ่น
แม่ก็ตั้งยกขึ้นมาได้อยู่
ไป เออ ไปกวนสะดุ้งเพิ่นก็ต้องยืนอยู่เทิงโคก ให้น้องวารินยกปลา
บอกสาวอีสานคูบก็บ่คูบนะฮะ
ไปยืนอยู่นำกันแล้วกวนน้ำปลามันก็ตื่นพู้นมันกำลังบ้อนมาพู้นค่ะ
คุณ ไปดิ บ่อนลงมาแล้ว
มื้อวานนี้ลุ้นกับอาบางกับสาวอีสานกับน้องปูก็เบิดมื้อ มื้อนี้อีกปลาน้ำมันลง น้ำลงแล้วปลามันก็เลยแล่นลงน้ำ เบิ่งจากไร่นาเนาะค่ะ น้ำไหลลงร่อง จอบ จอบเบิ่งปลาไหลเข้าสะดุ้ง แล่นเข้าสะดุ้ง
บ่อนลงมาแล้วดิ
อืม
บ่ได้เลยปีนี้ของ
อืม
ได้บ่แย่
ได้ ได้หนึ่ง
ได้สองมันสิบ่เอากันเล้ยนะ
โอ แดงให้มันโอ้ไปแล้วไป
เดี๋ยวก็มาไปกินกาแฟ ป้าบอกว่าไปกินกาแฟ อาหารเช้ากัน ไก่ฮอดเจ้าบ่
ทันได้ตัวหนึง
ประสูตรเดี๋ยวกันนะ
อืมปลาสลิด
แล้วก็ยัง เชื่อ โอ้ มันหลอดตื่นที่แอบว่าอีเดีย
มันลอดพื้น ขาสะดุ้งเขาตั้งบ่อันแจบแกบนะ สนิทนะ เออ แกบ
หญ้าแน่หยังห้อยคนแน่เนาะ
จ้า ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่แฟนคลับติดตามคลิปของน้องวารินทร์ กับสาวอีสานกับอาบางเนาะค่ะ เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะเช้านี้พากันมายกสะดุ้ง ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
หืม